สวัสดีค่ะ เสื้อคอวีโอบนะคะ คุณลูกค้าเสื้อคอวีโอบแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะ แขนก็จะเป็นระบายแบบนี้ค่ะ อันนี้แขนระบายชั้นเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ แขนระบายชั้นเดียวจ้ะ มีไซส์สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง รุ่นนี้มีถึงไซส์ห้าสิบสองเลยนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพูค่ะ เป็นคอวีนะคะ คอวีแล้วก็คอวีโอบลักษณะแบบนี้จ้ะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้านะคะ ไซส์สี่แปด ห้าสิบ ห้าสอง เป็นคนนะคะ เป็นคนที่แบบว่าตรงนี้ อ่า บ่า บ่าแคบ หน้าอกใหญ่ บ่าแคบอกฟูนะคะ คอสั้น ขออนุญาตไม่แนะนำ ไม่แนะนำเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไซส์สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง นะคะ บ่าใหญ่ บ่าใหญ่นะ แล้วก็อกฟูอก แล้วก็คอสั้น ไม่แนะนำ ใส่ไม่สวยนะคะ คุณลูกค้าบอกเลย แต่ถ้าลูกค้ามีไซส์สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ อ่า สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก เนี่ย มีสวยมากเลยนะคะ ถามว่าทำถึงไซส์ห้าสิบสอง ไม่ทำถึงค่ะ แต่ว่า แต่ว่าถามว่าสวยหรือไม่สวยบอกเลยว่าบางท่านก็ใส่ไม่สวย บางท่านก็ใส่สวยแม่ค้าพูดตรงๆเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านนะคะ ตัวใหญ่ ตัวสูงใหญ่ คอยาวใส่ระหง รับรองเลยว่าถ้าลูกค้าสูงใหญ่นะคะ ตัวสูงตัวใหญ่น้ำหนัก ดีแต่ว่าสูงด้วยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ทั้งสูงทั้งใหญ่ นะคะ แล้วก็ใส่คอรุ่นนี้นะคะห้าสิบสอง สวยมากนะคะ สวยมาก เพราะว่าเราต้องดูรูปร่างด้วยนะคะ ลูกค้าที่แม่ค้าขายของหน้าร้านเนี่ย แม่ค้าก็ขายของให้ลูกค้าตามตามสไตล์ของทรงลูกลูกค้านะคะ เวลาลูกค้าลูกค้ามาซื้อเสื้อของที่ร้านเราอะค่ะ เราก็จะแนะนำตามทรงของลูกค้า ลูกค้าบางท่านใส่สวย ลูกค้าบางท่านใส่ไม่สวย เราก็จะแนะนำให้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยใส่สวยนะคะ ก็จะเป็นหน้าเป็นตาแม่ค้าด้วย เราไม่ได้หวังว่าแม่ค้า ลูกค้าจะมาซื้อเราตัวเดียวนะคะ แม่ค้าอยากขายหลายๆตัวนะคะ ซื้อแล้วก็กลับมาซื้ออีกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่สวยก็จะแนะนำว่าสวยค่ะไม่สวยค่ะ คือแนะนำเลยตรงๆนะคะ ลูกค้าบางท่านบอกว่าบางคนอาจจะรับไม่ได้ตรงที่ว่าอ่ะแม่ค้า ถึงแม้ว่าเธอบอกว่าฉันใส่ไม่สวย แต่ฉันมีตังค์ซื้อนะจ๊ะ ฉันจะซื้อก็แล้วแต่ค่ะ ได้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยแม่ค้าก็ขายค่ะ แต่ถ้าถามแม่ค้าพี่ใส่เหมาะไหมพี่ใส่สวยไหมอะไรไหมแม่ค้าก็ขออนุญาตแนะนำนะคะ เพราะว่าการบริการนะคะ การค้าขายนะคะ การบริการของแม่ค้าคือเป็นการบริการอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้หวังแต่ได้ตังค์ลูกค้าอย่างเดียวนะคะ หวังว่าลูกค้าได้ไปแล้วมีความสุข แล้วก็ใส่สวยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อคอวีโอบนะคะ คอวีโอบแขนระบายแบบนี้นะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพู งานตัวนี้มีหลายสีนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าใส่สีให้ดูท้ายคลิปลูกค้าไปดูสีท้ายคลิปได้เลย ราคาตัวละ หนึ่ง พันเก้าร้อย บาท มีไซส์ สามสิบหก นะคะ จนถึงไซส์ ห้าสิบสอง เลยนะคะผ้าถุงเป็นผ้าไหมแพรวาค่ะ อัดผ้ากาวแล้วตัดแบบป้ายเปิดแบบนี้นะคะ ราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาท มีไซส์ สามสิบ จนถึงไซส์ สามสิบแปด ค่ะ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท เสื้อราคาตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ สามพันสองร้อย บาท ถ้าลูกค้าสะดวกเป็นผ้าถุงป้ายก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเป็นผ้าถุงป้ายก็ได้ค่ะ ผ้าถุงป้ายก็ผืนละ สี่ร้อย ชุดละ สองพันสามร้อย บาทแบบนี้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าถนัดเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า